97.5 FM.
Award 7.
โดยกาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สเปรย์ฉีดสิวหลังออกซิเคียว ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตทบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ แสบเข้าเส้น BBM แชทไม่อั้นจาก One Two Call แค่ 149 บาทต่อเดือน
ตำนานกล่าวถึงถ้วยศักดิ์สิทธิ์อันหลอมรวมจาก70 ล้านพลังเสียงเหนือพิภพ เมื่อถ้วยศักดิ์สิทธิ์อุบัติ สภาเทพจึงสลักหลังไว้ว่า
เมื่อถ้วยศักดิ์สิทธิ์ถูกถือครอง นามผู้ครองจะถูกจารึกไปชั่วลูกหลาน
ด้วยแสนยานุภาพแห่งถ้วยรางวัลอันศักดิ์สิทธิ์ก่อเกิดสมรภูมิทางดนตรีที่เหล่าผู้กล้าตามเข้าร่วมชิงชัยถึง6ยุคสมัย และด้วยความยืดเยื้อแห่งสงครามนี้เหล่าเทพจึงต้องทำลายถ้วยศักดิ์สิทธิ์ หากแต่ถ้วยศักดิ์สิทธิ์มิอาจถูกทำลายเพียงแตกออกเป็น12ส่วนสู่ต้นกำเนิด12รางวัลอันทรงเกียรติเพื่อรอคอยเหล่าฮีโร่ผู้ผ่านการคัดสรรถือครอง และนำความสงบสุขคืนพิภพคริสตศักราช 2012 โลกเกิด7วิกฤตการณ์ตามความเปลี่ยนแปลงขององศาที่เพิ่มขึ้น นี่คือที่มาของการตามหาฮีโร่ผู้ผ่านการคัดสรรเพื่อถือครอง 12 ถ้วยอันศักดิ์สิทธิ์และคืนความสงบสุขให้โลก
Award 7.
และด้วยเหตุนี้เองเหล่าเทพจึงส่งเทวทูตหนึ่งในฮีโร่จากสวงสวรรค์มาเพื่อส่งสารในครั้งนี้
7 0 7 degree.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับดัง
มาละ
ขอต้อนรับทุกนะครับ
เครียกไมค์ทิ้งป่ะ เอาไมค์ดิฉันป่ะ
ขอต้อนดีเว้ย ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งาน Seed Award ครั้งที่ 7 ครับ นะครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะฮะ หลายๆท่านอาจจะยังเกรงหลายๆท่านอาจจะยังเอ๊ะจะกรี๊ดพวกมันดีไหม ตัดสินใจเถอะครับ ผม เสนาหอยครับ
ดิฉัน แคทวูแมน
โอ้โห
ไม่ใช่แคทวูแมนธรรมดา Black Cat ด้วย
หรือเรียกง่ายๆว่ายอด
แมวดำ
ถูก เหมือนยอดมนุษย์ถุงดำยังไงไม่รู้นะ นี่ขยะเปียกขยะแห้งใส่ได้เลยนะเนี่ย ก่อนเริ่มงานเรามาพูดถึงคอสตูมที่ ถามก่อนไหมว่าอยากใส่หรือเปล่า
นี่ก่อนพูดถึง costume ขอพูดถึงคุณตุ้ยธีรพัฒน์ก่อนได้ไหม
ได้ฮะ
เพราะไอ้ชุดเนี้ยเขาเป็นคนให้เราใส่ แล้วดูเขาใส่สิโคตรหล่อเลยวันเนี้ย เอ้ยตายแล้วแล้วคนจะรู้ไหมเนี่ยว่าดิฉันเป็นใคร
อ๋อ ใส่เถอะครับอย่าเปิดฮะใส่เถอะครับใส่เถอะครับผมว่าใส่โอเคกว่านะ
นี่ก็เอาซีดีมาแปะไว้ข้างหน้าปกติห้อยข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ใช่กลัวรถชนฮะ ผมก็แต่งไปแต่งมานะฮะก็นึกว่าไม่นึกว่าจะเป็นงานแจกรางวัล Seed Award นึกว่าช่อง 9การ์ตูนมากกว่าเลยนะครับ เมื่อกี้มีคนทักอีกฮะเอ้าพี่ฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์นี่พี่เป็นลีดใช่ไหมครับ เหลืองแดงมาเลย
พี่หอยเนี่ย นี่จะบอกเลยนะแต่งเสร็จปุ๊บขอโทษเลยนะ ปวดขี้ว่ะทำยังไงอ่ะพี่หอยเนี่ยเวลาถอดทีเนี่ยถอดยากมาก
ครับ
นี่แล้วรองเท้านี่คือไม่ได้เลยนะเตะใครเกี่ยวใครนี่ก็ไม่ได้เลยอ่ะ
เบาไม่เท่าไหร่แต่ถ่ายหนักครับช่วงชำระล้าง
เป็นไง
ไอ้แหลมๆนี่เกี่ยวตูดเลยล่ะครับ สบายใจจริงๆเอาละครับเรากลับเข้ามาสู่บรรยากาศกันดีกว่าถือว่าเรามาเป็นฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่กันละกันสองคน
อ่ะนะคะและที่สำคัญเราจะมีฮีโร่และซูเปอร์ฮีโร่อีกหลายท่าน
ครับ
ที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
ถูกต้องครับ
วันนี้ค่ะเราจะมามอบรางวัล Seed Award ครั้งที่ 7 อย่างที่บอกกันก็คือว่าเราได้มีการนำเอาเสียงจากคน 70 ล้านเสียง
อูว้าวแม่เจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลนี้เป็นรางวัลศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่หอย
ครับและ Seed Award นะครับบอกได้เลยนะครับว่ายิ่งใหญ่ Seed ขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีถึงแม้โลกของเราจะร้อนขึ้นมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยปีที่แล้วนี้บอกได้เลยว่าไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน
อ่ะ ฮะ
อย่างเช่น น้ำท่วมที่แยก5แยกลาดพร้าว ตั้งแต่เกิดมา27 ปีเนี่ย
27 ปี
27 ปีแสงครับ คือไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วนายกของเราครับเป็นผู้หญิงครับ ผู้หญิงเป็นใหญ่แล้ว นะครับและหลายๆอย่างนะครับไม่ต้องห่วงเลยการสร้างสรรค์ของซูเปอร์ฮีโร่ทางด้านดนตรีก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
นะอย่างการที่เราสองคนมายืนอยู่บนเวทีนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เช่นกัน
ใช่ครับ
อย่างที่บอก Seed ไม่มีแบ่งค่ายไม่มีแบ่งฝักไม่มีแบ่งฝ่ายเพราะฉะนั้นรางวัลเขามอบให้กับทุกค่ายและทุกค่ายก็สามารถมาร่วมงาน
ครับ
Seed ได้เช่นกันค่ะ
ครับผมไม่เคยที่จะแบ่งค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหน
ฮะ
แกรมมี่
ฮะ
RS
โซน
Sony Indie
ี่ มาหมด
มีใครกันโอ้เยอะแยะหมดเลยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดไฟหน่อยได้ไหมฮะจะได้ทักทาย
ฉันว่าแกถอดแว่นเถอะ
มันมืดว่ะ ขอบคุณไม่น่าตัวดำๆแล้วเราเนี่ย
แม่
โอ้โหสว่างมากอะน่ารักอะ
เป็นไงชัดปะ ดูซูเปอร์ฮีโร่ด้านหน้าว่าดิฉันอยากทราบว่ามีใครแต่งตัวมาประมาณแล้วดิฉันเห็นคนใส่แว่นอะคือใครอะ
คนใส่แว่นใครอะ
แกคือใครอะ
น้องใครอะ ก๊อฟอ๋อก๊อฟไหมก๊อฟไหมมาด้วย
ก๊อฟอ๋อ ไม่ใช่ก๊อฟเบญจพล
ไม่ใช่ อุ้ยก๊อฟไหมอะ นั่นแว่นหรือฉากกันบ้านวะนะ โอ้โห มันมากยังมีหลายๆค่ายนะครับ
คุณชิน
เราไม่ค่อยเห็น ชินวุฒิใช่ไหมครับชินวุฒิ น่ารักอ่ะ
แต่คนนั่งข้างชินสิ คือ อยากจะบอกเลยว่า
เดี๋ยวคุณกาละแมครับ
ฮะ
ทำไมนั่งกล้านั่งใกล้ชินครับถามนิดนึง
แล้วหน้ามันนะโคตรจะไม่ชินเลยอะ
เห็นทีไรก็พาราดอกใช่ไหมฮะ
โอ้โห
สองพาราดอกนะฮะ
ด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ดีกว่า
ด้านนี้
อ๋อดิฉันเห็นคุณแชมป์สุภวัฒน์นะคะ
ใช่ไหมฮะ
เห็นไหมคะเก้าอี้เขาต้องเว้นไว้เพราะจริงๆแล้วเขานั่งสองตัวถึงจะพอตูดเขานะคะ
คุณสแตมใช่ไหมครับหน้า ใช้สแตมป่ะครับสแตมนะครับ
อ๋อนั่งข้างสแตมป์ดิฉันเห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
คุณโต
อ้าว
ใช่ไหมอ่ะคือตรงนี้เรามองไม่ค่อยเห็นจริง
ใช่ อุ้ยคนนี้นะผมไม่ทักไม่ได้นะฮะผมว่า
ๆใครคะ
มาแรงบ้างในปีที่แล้วนะครับ
ใครคะ
ซิงคูล่าครับ
ฮะ
คุณซิน ผมสลวยสวยเก๋ได้ออดาร์ตมากเลย
อายนะ
ฮะ
เวลาไปเจอเขาเนี่ย เราเทียบหนังหน้าเรากับหนังหน้าเขาอะ
จบทุกลาย
เออไม่ไหวนะ
มีจากหลายค่ายเรามองไม่ค่อยเห็นนะฮะเดินนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ถ้าไฟจะ follow ไปเราจะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ฮะ follow มาแยงตาเราทำไมก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ อ๋อคัตโตะมาคัตโตะลิปตามาสวัสดีค่ะ
คัตโตนะฮะ
โอ้เราอยากจะทักทายทั่วถึงแต่เรามองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรมันก็มีจากมี AF ก็มานะฮะ AF
อ๋อเหรอ
มี AF มาด้วย มีถ้าจำไม่ผิดเห็นไกลๆน่าจะเป็นคุณบี้นะฮะคุณบี้ บี้เดอะสตาร์นะฮะ
นะฉันเห็นแต่ป้ายไฟเขาอะ
ใช่
เอามากันเยอะอะวันนี้จริงๆนะคะ
ทักไม่หมดทักไม่หมด
เยอะมากป้ายไฟทำงานนะคะทำงานนะคะทุกคน
ป้ายไฟยกหน่อยสิฮะเราจะได้รู้ว่าใครมาบ้าง
ทำงาน นะคะ
โอ้
นี่ โอ้โห พึบพับพึบพับ
พอยกมาครบๆนี่นึกว่างานฝังลูกนิมิตเลยนะฮะ
ยกขนาดนี้นี่พ่อทำงานอยู่การไฟฟ้านครหลวงเหรอคะ
อ่ะมาทักทายกันแบบว่า อยากทักทายเยอะนะฮะขอโทษท่านไม่ได้ทักทายค่ายไหนนะฮะเดี๋ยวค่อยๆดูกันแล้วกันว่าใครมาบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพบกับเขาบนเวที
เอาอย่างนี้
Seed แห่งแน่นอน
แล้วมีโชว์มากมายนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่อยากให้เสียเวลา
ค่ะ
เพราะวันนี้ดูจากคิวแล้วเที่ยงคืน
เที่ยงคืนยังไม่เลิกเลยค่ะ
ใช่ ยังไม่เลิกนะเอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราเริ่มรางวัลแรกกันดีกว่าครับคุณกะละแม
เชิญได้เลยค่ะ
เชิญครับ